เฟรนช์ฟรายคือเมนูยอดฮิตของทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าร้านไหนๆก็ต้องมีเมนูนี้ไว้เสิร์ฟให้กับลูกค้า ถามว่าต้องซื้อที่ไหนแล้วก็ก็ต้องที่แม็คโครเท่านั้นค่ะ เราคือผู้นำเข้าเฟรนช์ฟรายและผลิตภัณฑ์มันฝรั่งแช่แข็งอันดับหนึ่งของประเทศไทย เพราะเรามีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เชฟน้ำกลั่นจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมอาณาจักรเฟรนช์ฟรายแห่งนี้กันค่ะ ตอนนี้กันอยู่ที่ไหนล่ะคะ ที่ไหนนะคะ ที่ไหนนะคะ ใครจะไปรู้ล่ะคะ ถ้าไม่ใช่เชฟน้ำกลั่น ที่แห่งนี้นะคะ ก็คือคลังเก็บสินค้าหลังบ้านของแม็คโครค่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าได้ง่ายนะคะ ต้องคนพิเศษเท่านั้นค่ะถึงจะเข้าได้ สินค้าของเรานะคะ ได้รับการผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลก ซึ่งจะมีการควบคุมอุณหภูมิตั้งแต่การผลิต การจัดส่ง เพื่อที่ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าจะได้สินค้าที่ดีที่สุดค่ะ โดยเราจะมีการควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ระหว่างลบสิบห้าถึงลบสิบแปดองศาเซลเซียสนะคะ ห้ามละลายเด็ดขาดค่ะ จนกว่าจะถึงมือลูกค้า เตรียมพร้อมที่จะสัมผัสความหนาวหรือยังคะ มาเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าห้องนี้หนาวแค่ไหนคะ ทีนี้เราก็จะมั่นใจได้เลยนะคะว่ามันฝรั่งแช่แข็งของเราแข็งแน่นอนค่ะเพราะเชฟจะแข็งแล้วค่ะ เราจะมีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะคะ ปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสม อุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อให้ได้มันฝรั่งอวบอ้วนเหมาะกับการทำเฟรนช์ฟรายค่ะ และพอมาถึงที่สาขานะคะ เราก็จะเจอสินค้านะคะ มากมายหลากหลายจัดเรียงไว้ในตู้แช่ที่ได้มาตรฐานนะคะ แต่ถ้าอยากได้สินค้าแบบตุ้งๆเป็นลังเลยนะคะ ก็สามารถแจ้งน้องพนักงานได้นะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าสต็อกหลังบ้านเป็นอาณาจักรเลยค่ะ ยิ่งซื้อมากก็ยิ่งลดมากนะคะ ถ้าพูดถึงการควบคุมมาตรฐาน เรามีทีมตรวจสอบคุณภาพสุ่มตรวจสินค้าอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าได้สินค้าที่ดีที่สุด ถ้าสินค้าล็อตไหนที่มีปัญหานะคะ เรา reject ทันทีเลยค่ะ คุณภาพและมาตรฐานคือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณลูกค้าต้องการค่ะ นอกจากมาตรฐานที่ดีแล้ว เรายังมีสินค้าให้เลือกมากมายหลายแบรนด์หลายชนิด และที่ว่าเยอะหลากหลายนั้นมันเป็นยังไง เดี๋ยวเชฟพาไปดูเลยค่ะ นี่หยิบไปเลย ไปดูกันค่ะ รู้หรือไร เอ้ย รู้หรือไม่ ทำไมเฟรนช์ฟรายถึงต้องทอดตอนแข็งเท่านั้น เพราะว่าถ้าเรานำเฟรนช์ฟรายที่ละลายแล้วมาทอด มันจะอมน้ำมันค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราต้องใส่ใจเรื่องอุณหภูมิของสินค้ามากๆเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่าจะต้องแข็งขนาดไหนแล้วแล้วก็แข็งขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเชฟจะทอดให้ดูเลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องทอดตอนน้ำมันร้อนๆเท่านั้นเลยค่ะ และเฟรนช์ฟรายที่เชฟเพิ่งทอดไปนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายแบบตัดแท่งตรงเรียกว่า shoestring ค่ะ มีขนาด เจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้จะมีขนาดเล็ก แล้วก็สุกง่ายใช้เวลาน้อยด้วยค่ะ ตัวนี้เรียกว่า straight cut ค่ะ มีขนาด สิบมิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบมันฝรั่งแบบกรอบนอกนุ่มในค่ะ ตัวถัดมานะคะ จะเรียกว่ามันฝรั่งแบบแท่งหยักค่ะ หรือว่า crinkle cut นะคะ ตัวนี้จะมีขนาด สิบสองมิลลิเมตรค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบไซส์ใหญ่จุใจ แบบจิ้มซอสได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ แบบถัดมานะคะ เราจะเรียกว่ามันฝรั่งแบบเคลือบแป้งสูตรเฉพาะค่ะ หรือที่เรียกว่า coated french fry ค่ะ มันฝรั่งแบบนี้นะคะ หลังจากทอดแล้วนะคะ รับประกันความกรอบนานถึง ยี่สิบห้า นาทีเลยค่ะ มาทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ มันฝรั่งติดผิวค่ะ หรือที่เรียกว่า wedge นะคะ ตัวนี้นะคะจะให้อารมณ์เหมือนว่าเราเอามันฝรั่งสดมาทำเลยค่ะ เป็นอารมณ์แบบ cooking ที่บ้านแบบ homey style ค่ะ ตัวถัดมานะคะก็คือ hash brown แบบ triangle นะคะ หรือว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีขนาดชิ้นพอดีคำค่ะ ทอดกินเล่นก็ได้ หรือว่าจะทำพวกคานาเป้หรือ finger food ก็ได้นะคะ โดยมีท็อปปิ้งเสริมโรยอยู่ข้างบนค่ะ ตัวถัดมานะคะก็คือ tater tots นะคะ หรือว่า hash brown รูปทรงกระบอกขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีขนาดชิ้นพอดีคำค่ะ นิยมทอดทานเล่นนะคะ หรือว่าเราจะไปเสริมแบบสไตล์นาโชก็ได้นะคะ โดยมีซอสแล้วก็ชีสโรยหน้าข้างบน ก็กินเล่นเก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็นมันฝรั่งหั่นเต๋าแช่แข็งนะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถเอาไปทอดก็ได้ หรือจะไปอบก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มลูกเล่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมด้วยเครื่องเทศสมุนไพรนะคะ หรือว่าผงโรยต่างๆ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำอันดับหนึ่งทางด้านเฟรนช์ฟรายนะคะ เราก็ยังไม่หยุดพัฒนาค่ะ เพราะเราคำนึงถึง pain point ของผู้ประกอบการ ที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลา และประหยัดเงินในการทำร้านอาหารค่ะ และนี่นะคะก็คือมันฝรั่งบดแช่แข็งหรือว่า frozen mashed potato ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่นำไปอุ่นไมโครเวฟก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานเลยค่ะ แนะนำครบหมดแล้วนะคะเฟรนช์ฟรายของเราก็ได้ที่พอดีเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะ นี่ไงเฟรนช์ฟรายที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่มีความกรอบสีเหลืองทองอร่ามน่ารับประทานมากๆเลยนะคะชาดา และนี่คืออาณาจักรเฟรนช์ฟรายที่กรอบและสีเหลืองทองอร่ามอันสุดแสนจะน่ารับประทานของเรา เราไม่ได้มีดีแค่ความหลากหลายเท่านั้นนะคะ แต่ยังมั่นใจได้ถึงคุณภาพและมาตรฐานที่ดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้านึกถึงเฟรนช์ฟรายต้องที่แม็คโครเท่านั้นค่ะ เพราะเราคือผู้นำเข้าเฟรนช์ฟรายและผลิตภัณฑ์มันฝรั่งแช่แข็งอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ เฟรนช์ฟรายที่ดีต้องที่แม็คโคร